จริงเหรอพี่ ulti มันทะลุ portal อะ
เก็บเอผมให้เลย 3,000 เก็บเอผมให้เลย3,000
ไม่มันตรง
ใช่ใช่เก็บ ace ให้เลย
เล่นได้อะไรนะเล่นได้ตามคุณสมบัติตัวหรือเปล่า
ไม่พี่เอกเริ่มแล้วเกลเซิร์ฟ เอ้ยขอ skin หน่อยได้ไหมขอ skin หน่อยขอ skin หน่อย
ไหน skin อะไรอีกแล้ววะ
มี Vandal มี Vandal ไม่อยากได้ Vandal อุ้ย
อ่ะ
ไม่ใช่ skin หรอ
ไม่ใช่
แหมเสียใจ
ไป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 เอาไม่ไปบีเหรอ
เราเริ่มตีตื้นแล้วพี่เราตึงกันละเราเริ่มตีตื้น
เราตึง
4-12ใช่ไหม 4-12
ไม่ตึงอะทีเดียวเนี่ยแพ้ทีเดียวจบเลยเนี่ย เอาไงจะไปไหมบีอะ
ไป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 บีเข้าไปเลยเข้าไปเลยพี่เข้าไปเลยผมจะไปดูบอลละ
เราจะไปดูบอลกันแล้ว ไปดูบอลกันพี่ไปดู
เฮ้ยนี่อยู่นี่ โอ้ยส่งมาตายชัด
โอ้ยช่วยด้วยเฮ้ยมันไปเอมันไปเอ
มี warp กลับครับน้องมี warp กลับมี warp กลับ
อ้า
ๆมาแล้วโดนไปสิ
เอ้ย ulti ulti มันทะลุอันนี้ได้ด้วย ulti มันทะลุ portal
ทะลุหมดเลย ทะลุหมดเลย
มันทะลุ portal จริงเหรอพี่ ulti มันทะลุ portal อะ
เก็บเอผมให้เลย 3,000 เก็บเอผมให้เลย3,000
ไม่มันตรง
ได้ใช่เก็บ ace ให้เลย3,000 กีบ
เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้ว
3,000 กีบนะหรือ3,000 กีบ3,000 กีบแล้วก็3 บาท
เฮ้ยเอาแล้วมีเสียตังค์ เอาแล้วมีเสียตังค์
ไม่3 บาท3 บาทไม่กลัวเอ้ยใครเสียตังค์ใครเสียตังค์ใครเสียตังค์
เฮ้ย เอาแล้วมีเสียตังค์
ไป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 
โอ้โห อีกนิดเดียว
Attackers win.
อีกนิดเดียวสุดสุดอันนี้สุดเอ้ยอันนี้เจ๋ง